วันนี้แม่จะเล่าตอนที่แม่ไม่สบายหนักๆนะครับ
ไม่บายแรงนะที่นั้นนะ
แล้วก็มีประสบการณ์ได้เห็นในสิ่งที่คนที่ไม่อยู่ในภาวะแบบแม่อาจจะไม่เคยได้เห็น แต่แม่ให้แม่เล่า แม่เล่าน้อยครับ
ไม่บายหมาไปเที่ยวเมืองจีน7 วัน ไปเน่าน้ำแข้งมา พอมาถึงพอไปจังหวัดเลย ตามเขาไปอีก ที่นี่ร้อน ไอ้หนูหน้ามานี่ร้อนพอกลับถึงบ้าน วันนั้นแล้วก็พอกลงวันพระก็ไปวัด กลับบ้านไม่เกือบไม่ถึงเดินกลับบ้านเนี่ยจะกลับไม่ถึงเลย แล้วก็มานอนนี่ไม่รู้สึกตัวแล้วพอลมนอนแล้วก็ลืมไปเลย เดี๋ยวใส่ผ้าก็ไม่รู้ เดี๋ยวใส่ผ้าเต็มหมดไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้เคยโทรให้รถโรงพยาบาลมาเอา รถโรงพยาบาลมาพาไป แล้วพอไปถึงพอไปอยู่ที่ห้องรวมเนี่ยโอ้เอ้ยไม่มีวาง หายใจไม่ลงเลย จะตายจริงๆหมอชอบสั่งให้ หมออาทิตย์ฉีดยาวัน6 ขวดยาขวดกลมๆเนี่ยวัน6 ขวด ให้ฉีด ทั้งวันทั้งคืนนี้
แล้วหมอเขาว่าเป็นไรนะตอนนั้น
ปอดติดเชื้อ ปอดบวมเป็นควาหมดเลยเป็นว่าพอเอ็กซเรย์นี่ปอดเป็นควาข้าวหมด อยู่โรงพยาบาล10 วันนะแล้วก็เขาพาขึ้นห้องให้ไปอยู่ห้องให้พยาบาลควาวเลยคนหนึ่ง ชอบสั่งพยาบาลควาวคนหนึ่งทีนี้ก็ ไอ้ชายเนี่ยชายตอนนั้นชายมาแล้วชายไปควาวแม่ที่โรงพยาบาล ถึงแม่ หลับตาไม่ได้3 คืนที่ว่า3 คืน 3 วันไม่ได้หลับเลยแม้แต่นิดเดียว หลับตาไม่ได้ พอหลับตาในห้องมาเต็ม เหมือนกับภาพยนตร์พันนี้แหละแต่ว่ามันมาเต็มไปหมดมาเอาตั้งแต่แค่ว่า ป่าแว้ง แค่ดวน ข้าดวน ใบหูคาด เด็กแค่เพิ่งเกิดมาเพิ่งเกิดไม่สารพัดแม่ไม่ต้องบรรยายเลยจะมาแบบไหนแต่ว่าเป็น ให้เห็นพนันทางพี
แล้วเขาอยู่ยังไงอะหนังนอนเดินเข้ามาหรือว่า
ก็มาเป็นมุน มุนรอบรอบรอบ เดี๋ยวมุนเดี๋ยวเหลือนไปตรงนั้นเดี๋ยวเหลือนไปตรงนี้เด็กเกิดมาอย่างเหมือกันเหลือดทั้งเพเลยมากองผีหน้าเนี่ย2 คน 3 คนพลกพลก โอ้โห วะ เดี๋ยวกัน ไม่ได้รับเลยก็โทรใช่ ยายไปบอกพ่อว่าไปบอกอาล่วงทำสายคอแม่เส้นตา แม่ไม่นอนได้เลยนี่3 วันเลยแม่ไม่ได้รับตั้งอีกนึง
เห็นทั้งคืนเห็นตลอดเวลาหรือว่าเห็นเป็นช่วงไหน
เห็นเวลาลับตาถ้าลืมตาไม่มี เห็นเวลาลับตา ลับไม่ได้ตา แต่เวลาลืมตาพันนี้ไม่มีห้องก็ธรรมดาเปล่าอยู่พนันแหละแล้วก็เนินลืนเช้งอยู่ตั้งคืนแบบนี้ เสร็จแล้วคืนนั้นใส่คอก็ยังไม่ได้ไปไม่ทำไอ้เชียบมาจะทำงานที่สีเควสเชียบมาถึงขึ้นไปโรงพยาบาลขึ้นไปที่ห้องก็บอกเชียบฟังว่าแม่เนี่ยไม่ได้รับเลย3 คืน3 วันเลย ถึงแม่ผู้โจ้แม่ ไอ้เชียบก็แขวนพอทานเหลือน แขวนพอทานเหลือนวัดสามแก้วนี่แหละไอ้เชียบทอดสายโขมันไปถึงส้วมโขแม่ ไปถึงส้วมพะเนี้ย รับเลยรับเลย ไม่มีอะไรมาแล้วแม่ก็หมดรับไปเลยไม่ได้คุยตะเคยเลย รับจนตาหม้อไปนะพอรับแล้วกลางคืนเสียงแต่ว่าคายมันยังมีนะยังมีคายแต่ว่าไอ้ที่มาในห้องนี่ไม่มีแล้ว ให้ไปแล้ว ถึงกันนี้ก็ เสียงท่อมไอ้เท้าจากข้างนอกกกกกเป็นจังหวะเลยกกกกกกประตูนี่มันปิดอยู่แล้วกลางคืนนะไอ้ชายมันก็นอนอยู่ที่เก้าอี้ แม่นั้นที่เห็นนั้น ประตูมันเปิดตาหม้อเดินเข้าไป เดินเข้าไปถึงแกพูดทันทีพอข้าวพ้นประตูถึงว่ารู้ล้านกูไม่บายว่าไม่มีใครบอกกูเลยว่า กูไม่ได้มาแล่วะ ถึงอันนี้แม่ก็ทางที่ว่า นั่นแหละรับเนี่ย เลือนตาถึงโอ้ตาหม้อมา ว่าพันเนี้ย โอ้ครูตาหม้อมาครูหม้อว่าตาหม้อมา แล้วแม่ก็ลุกขึ้นหนังไอ้ชายก็พอเห็นพนันไอ้ชายว่าแม่พี่เขา วิ่งเข้ามา ไอ้ชายว่าแม่พี่เขาแม่พี่เขาเห็นแม่พูดคนเดียวน่ะ ชกไอ้ชายโครมเข้าหน้า ชกไอ้ชายตาโมกแกไปถึงกันหนังถึงเบียดเนื้อแกนี้แหละเบียดแต่เนื้อเรา หนังเบียดชิดเลย แม่ก็โรนสูงขึ้นพอนี้โรนเมื่อนกว่า อาบน้ำโรนก็ไม่ใช่ เมื่อนข่อยช็อตแต่ข่อยช็อตน้ำแรงไป เมื่อนข่อยช็อตผู ขึ้นบนหัวจับปลายตีนขึ้นบนหัว แล้วก็พอไอ้ชายมาทุ่มแม่ แม่ก็ลืมตานั้นตาโมกให้ไป เสร็จแล้วพอรับทีหลังนี้แหละแม่ถึงได้ขึ้นเข้าไกลลาด
เป็นยังไงอะขึ้นเข้าไก่หลาน
รับมา เพราะความที่เหนื่อยไม่ได้รับเลยเพราะว่าไม่เห็นในห้องแล้วพอนั่นแหละแม่รับไป รับถึงควัน มันก็ไม่เชิงควันนะสลึมสลือ แม่นั้นขึ้นไปขึ้นบนสวรรค์
คือมันรู้สึกตัวถึงก็เห็นตรงนั้นอยู่แล้วหรือว่าต้องเดินทางไปเรื่อย
รับควันไป
ฟันไป
เนี่ยรับถึงควัน รับนั่นแหละความที่ว่าได้รับมันรับถึงควัน คลายๆแต่ว่าเรามันจะให้เลยท่า ควันว่า เดินเดินเดินขึ้นไปเดินคลายๆขึ้นเนินเรื่อยเรื่อยเรื่อยเดินขึ้นเนินเรื่อยและพอไปถึงที่ราบไปถึงยื่นมุนมุน ยื่นมุนแลควายนู่ควายนี่ โอ้พอมองไปทางนั้นโอ้โห จะเป็นเข้าหน่อยๆขึ้นไป ว่าต้นไม้ ต้นสีดำแต่ว่าใบนี้เขียว เลยเหมือนกันหมดกี่ร้อยกี่พันเหมือนกันหมดมองไปทางไหนเหมือนกันหมดแล้วดาวระยิบระยับอยู่ตามบนใบไม้ตามนั้นแหละดาวทั้งเพโอ้วะ พันนี้เลยพูดคนเดียว โอ้นี่ดาวแค่เราเห็นจากข้างหลังมันสวยนักแค่ว่าระยิบระยับพันนี้เอง มันอยู่ที่ใบไม้เอง
ว่าพูดในฝันใช่ไหม
พูดในควัน แล้วก็ว่าโอ้โห วะ นี่เลยเขาเรียกเขาไกลลาด ทางขึ้นมันอยู่ตรงไหนแม่เที่ยวเดินเดินเดินห้าทางขึ้น
จะขึ้นไปทำไมอ่ะเห็นก็ได้ข้างบน
จะขึ้นไปแลดาวไปแลต้นไม้ขึ้นไปแลดาวว่ามันติดอยู่ได้อย่างไร
อืม
เสร็จแล้วพอเดินไปนั้นอ้าวทางตะวันออกมีปราสาทสามหลังโอ้สีทองทั้งเพเลย ทองวับวับเลยด้วย วันก็พอขึ้นน้อยๆด้วยไหม มันช่วยวะ มันช่วยเกินนะ ไอ้คนที่บอกนะก็ไม่เห็นตัวนะได้ยินเขาบอกว่า นั่นแหละที่ประทับพระพุทธเจ้า เขาว่า หลังกลางนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงนั้นแต่หลังข้างๆสองหลังที่เล็กๆนั้นข้อสาวก
ไอ้นี้เกิดขึ้นคืนเดียวกันไหมหรือว่าคนละคืนกัน
คืนที่ตะมอกไปยังไง
อ๋อ
ที่แม่รับแล้วนั่นแหละ
แต่ว่าไอ้ที่เห็นวิญญาณพวกไอ้นั้น
อ๋อวิญญาณนั้นนี่วิญญาณลดไปแล้ว
ตลอด3 วันที่ลับตา
นั่นแหละ
อืม
นั่นคือเชฟโอไซซอยมาแขวนให้แล้วถึงพวกนี้สู้แล้ว
ครับ ครับ
ไม่มีแล้ว
อืม
แล้ววันเลือดกองกองนะที่เห็นนั้น
อ๋อ
ดู
นี่คือเมื่อได้เห็นทางสวรรค์ได้เห็นทางพี่ทาง
นั่นแหละพอเห็นพี่เสร็จก็พอที่ว่านอนหลับได้เพ่นสวรรค์เลย
เทวดาด้วย อืม แล้วความรู้สึกมันเป็นแบบไหนตอนไปเห็นข้างบนนั้น
หมูมันดีใจมันเอิบอิ่มมันบ่ไม่ทั่ว โอ้โห ไอ้นี่มันสวยพันนี้นี่มันสวยพันนี้ป้าพูดแต่ว่าที่ปราสาทพระพุทธเจ้านั้นลายสีรุ้งนี่เป็นทางเป็นทาง มันสวยเกินนั้น แม่เราให้พระ ที่ว่านั้นแกบอกว่านั้นเนี่ยคือโยมตายแล้ว เนี่ยก็โยมมาเกิดไหมพระที่นครที่แม่ไปห้านั้น
อ๋อ
แกว่าที่นี้ตายยาก
<laughs> แล้วแม่ไปหาทางขึ้นไปแต่หาไม่เจอ
เที่ยวห้าจึงตื่น แม่มันไม่มีทางขึ้นมันขึ้นไม่ได้อะนอกจากต้องหาทางเขาบอกว่ามีทางขึ้น มีทางสบายหมา
ต้องทำบุญอีแหละ
นั่นแหละมีทางขึ้นแต่เราหาไม่พบโอ้ สุดยอด